รถตำรวจออกมาแล้วอะ เจอศพแล้วเหรอ เกลเกล เกลเกลเกลหมด อืมอืม
ไปแล้วอ่ะ
ปะ ปะปะ อันนี้คือเกลนะคะคนเมื่อกี้คือเมียของผู้ที่ว่าหาไม่เจอเพราะว่าสงสัยที่รอยเลือดหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยเอ้ยแก้วแก้ว เมื่อกี้พี่คุยกับนักข่าวเห็นว่าเขารอ
นี่ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ที่อยู่ในเพจ ก็มาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะที่เดินใส่กางเกงยีน นู่นนู่นนู่น เนี่ยค่ะเขามาขุดหาศพแล้วนะคะ จุดที่ เพราะว่าเกลเขาติดต่อหมอปลาไปหมอปลาบอกว่า ไม่น่ารอดแล้วนะคะ น้องบีน้องบีอยู่ในเพจใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮะ
โยโยแชร์แชร์อ๋อโย ที่ผบตรรองผบตรมานะคะ เมื่อกี้
ก็คิดถึงพี่ไงมาหาพี่ไง
แล้วอีกแล้วพี่ติ๊กกู
เอาไว้ก่อนพี่เอาไว้ก่อน เจอเจอหรือยังเจอยังไม่เจอ
น้องดีมีเครื่องเหรอเครื่องโยมาแชร์หน่อย พี่โยแชร์ด้วย
หนูไม่แชร์เพราะว่า คนดูหนูเยอะ
ไม่เครื่องพี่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 โย
แต่หนู
ก็เด็กเปรต
ดู
อีใจร้าย
ดูคนดู
มองไม่เห็น
อันนี้เท่าไหร่ว้ายสี่พัน หนูไม่พูดนะหนูไปอาศัยเสียงพี่ติ๊กมา
แล้วเมื่อกี้เขาเจอศพแล้วนี่ เออไปอาศัยเสียงพี่ติ๊กพูดนั่นแหละเอาละค่ะ
พี่ติ๊กไปไหนแล้วไม่รู้นี่
เดียวบอกว่าไหนไม่เข้ามา
ไม่เขากลัวมันไอ้นี่เป็นเรื่อง
ที่ไหนที่ไหน เป็นเรื่องอะไร มีเรื่องอะไร ไม่ออกอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้หน้าเขาแล้วเดินสวนไปอ่ะ เขาเดินรีบออกข้างๆเลย ตำรวจเออรองผบตรเดินรีบออกข้างๆ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องให้มันเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่งงว่าเห็นเพราะว่าเอามาฝังตรงนี้ก่อนแล้วย้าย แล้วเดี๋ยวได้ถามตำรวจนะ
อันนี้ที่เขามาขุดก็มาฝังตรงนี้นะคะ
ใครใครบอกว่าตรงนี้ ไม่ไม่เบียร์ไอตอนที่เบียร์เข้ามาทีแรกมัน มัน
ขุดเหรอ
มาหมอป้านี่
นี่เป็นการที่รอยขุดขุดตรงไหนนะคะ
ข้ามาเลย
เอาแล้วคนที่มา
อืม
ที่เหลือที่ไม่มีแต่
ไม่อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้องบอกว่า
ผมยืดดูได้ ที่สี่วันที่แล้ว แต่คนที่พามาเมื่อกี้คือ
ใช่ค่ะคดีฆ่ากันที่สุราษฎร์นะคะที่อำเภอไชยานะคะที่ว่าที่แรกอะเขาบอกว่าสามีเขาหายไปนั่งกินเหล้ากันอยู่ดีแล้วทีนี้ภรรยาไปตามหาเสร็จพอเที่ยงคืนไปตามหากิโลนะคะแล้วก็น้องไปปุ๊บก็ได้เจอได้เจอคราบเลือดนะคะเจอคราบเลือดแล้วก็เป็นรอยหยดเลือดแล้วก็มีคนบอกว่าได้ยินเสียงปืนซึ่งห่างจากมันสี่กิโลแต่ว่าเจ้าของบ้านไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพูดเลยไม่เอาไม่พูด
ไม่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 
อันนี้ที่เขามาขุดนะคะที่คนที่ยอมรับบอกว่าจะมาฝังไว้ที่นี่แต่จริงๆแล้วฝังย้ายไปที่อื่น
ที่แรกมันเจอเลยตรงนี้
อืมชาวบ้านเขาเจอเขาแจ้งไปเรื่อยๆแล้วตำรวจเขาก็มาขุด
เพิ่งขุดวันนี้เลย
ขุดมามาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อนี่คือขุดขุดไปแล้ว
อันนี้ขุดไปแล้วเมื่อกี้รองผบตรผบตรก็มาแล้วนะคะ
ไปไปกับหมอปลา
แนน
ไปกับแย้
ที่ที่อยู่ผม เสื้อสีดำเนี่ยเป็นภรรยาของผู้เสียหายนะครับ ตอนนี้ คือว่าจะมีความคืบหน้าในส่วนไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมครับร่องรอยเห็นตรงนี้เป็นร่องรอยที่เขาขุดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วที่เราจะมาถึงนะฮะ
หมอปลาไม่มีอาการอะไรนะคะ
ดูว่าหมอจะทำยังไงต่อไปนะฮะ
เข้าใจเลย
อะไร หนูไม่จับหนูไม่ได้เนาะ
คนสวยขอโทษค่ะน้องเบียร์ของไทยรัฐคนสวย
<laughs>
อืม
ไม่ได้ติดต่อ
อืม
ที่แต่ว่า
เมื่อกี้คนเมื่อกี้ที่มาชี้ไม่ได้ยินเสียงค่ะไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้วางไปก่อนนะคะป้าเล็ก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 ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนแป๊บนึงนะคะหนูถึงที่เกิดเหตุแล้วนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตวางก่อนนะคะพอดีไลฟ์สดอยู่เนาะขออนุญาตวางก่อนค่ะป้าเล็กป้าเล็กทีตารีสอร์ทแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนแป๊บนะคะ